โรงเรียนราชินีมูลนิธิเป็นโรงเรียนประจำสำหรับนักเรียนสตรี ซึ่งเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยใช้หลักสูตร English Program แต่ราชินีมูลนิธิได้นำความท้าทายอีกประการหนึ่ง มอบให้แก่โรงเรียนนี้ นั่นก็คือการนำหลักสูตรของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์มาสอนคู่ขนานกับหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการในประเทศไทย และสอนคู่ขนานกันไปให้ครบตามตัวชี้วัดของหลักสูตร
โรงเรียนราชินีมูลนิธิมีปณิธานเพื่อที่จะสืบสานการคงความเป็นไทย พร้อมกับการเติบโตที่สมสมัย ดังนั้นโรงเรียนจึงยึดมั่นในการอบรมบ่มเพาะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยมีทักษะคล่องแคล่วในการใช้ภาษา แต่คงความเป็นนักเรียนของเครือราชินี นั่นคือนักเรียนจะต้องมีกิริยามารยาทที่ดี มีการประพฤติตนเรียบร้อย รู้จักกาลเทศะ แม้ว่าหลักสูตรการเรียนการสอนจะเป็นภาคภาษาอังกฤษก็ตาม แต่นักเรียนยังคงความเป็นกุลสตรีสมสมัย
เพื่อนๆเป็นมิตรมากเลยค่ะ หนูชอบวิชาภาษาไทยมากเลยค่ะ เพราะว่าเรียนสนุกมากค่ะ
ที่นี่มีกิจกรรมมากมายค่ะ แต่ก็มีแอบคิดถึงบ้านบ้าง แต่ก็ไม่เหงาค่ะ เพราะมีเพื่อนๆที่อบอุ่นคอยดูแลซึ่งกันและกัน คุณครูที่น่ารัก บ้านแม่บ้านแม่ครัวที่ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ
Nowhere to go, can't do it alone. I try, and I don't know where I am.
หนูชอบบรรยากาศที่นี่นะคะ ที่นี่อากาศดีโรงเรียนก็สวยด้วยค่ะ ตอนแรกที่มานะคะก็คิดว่าจะอยู่ยากไหมจะอยู่ได้หรือเปล่าเพราะเป็นโรงเรียนประจำแต่พออยู่แล้วหนูก็ชอบนะคะ วิชาที่หนูชอบเป็นพิเศษก็มีวิชา Math แล้วก็วิชา Science ค่ะ วิชา Math เนี่ย teacher ก็จะสอนโดยมีกิจกรรมต่างๆ มากมายให้ทำส่วนวิชา Science ก็จะมีการทดลองใหม่ๆค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ใหม่ ๆ ด้วยค่ะ
หนูชอบวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็ดนตรีค่ะ เพราะว่าคุณครูจะมีกิจกรรมมาเสริมระหว่างเรียนทำให้เรียนไม่น่าเบื่อค่ะ
End, but I'm gonna try. Even just ten thousand hours or the rest of my life, I'm gonna love you.
หนูชอบกิจกรรมที่โรงเรียนนี้จัดค่ะ เวลาวันเสาร์อาทิตย์หนูก็ได้ทำอาหารได้ทานอาหารค่ะ แล้วก็หนูก็ชอบการเรียนการสอนที่นี่ค่ะ เพราะว่า teacher เขาจะแทรกกิจกรรมทำให้หนูเข้าใจในบทเรียนมากขึ้นค่ะ แล้วก็กิจกรรมพวกนี้นะคะทำให้หนูกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
ถ้าพูดถึงโรงเรียนราชินีมูลนิธิ โรงเรียนราชินีมูลนิธิเป็นโรงเรียนที่เน้นกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ การระดมความคิด ผ่านกิจกรรมกลุ่ม โดยการบูรณาการวิชาต่างๆ เช่น Science Technology Engineering Art และ Mathematics ซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่า STEAM Education
สำหรับชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนในโรงเรียน โรงเรียนได้มีระบบรักษาความปลอดภัยให้นักเรียน โดยใช้พนักงานรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีกล้องวงจรปิดทั่วโรงเรียน อีกทั้งยังมีระบบ Wi-Fi ติดรอบบริเวณโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถค้นคว้าข้อมูลในการศึกษา อีกประการหนึ่งในการที่นักเรียนจะเดินไประหว่างตึกแต่ละตึก นักเรียนจะต้องใช้คีย์การ์ดในการเข้าออกแต่ละตึก ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนเองค่ะ
ในปัจจุบันนี้ดิฉันเชื่อว่าสถานศึกษาทุกแห่งเนี่ยมีหลักสูตรและทางเลือกหลากหลายไว้นำเสนอแก่ท่านผู้ปกครอง แต่สำหรับที่ราชินีมูลนิธิแห่งนี้คณะบุคลากรของเราทำงานร่วมกันเป็นทีม ด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการสร้างบ้านหลังที่สองไว้รอรับลูกๆของเรา เพื่อให้ท่านผู้ปกครองมีความมั่นใจได้ว่านอกจากหลักสูตรการเรียนการสอนที่มีความพร้อมในการปูทางให้กับเด็กๆในการศึกษาต่อทั้งในและต่างประเทศ เรายังสร้างความมั่นใจให้กับท่านได้ด้วยอีกว่าเราจะดูแลเอาใจใส่ให้นักเรียนรู้สึกเสมือนกับอยู่บ้าน ดังนั้นทั้งการอบรมบ่มเพาะกิริยามารยาทเด็กๆจะรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่กับบ้านของตัวเองนะคะเรามั่นใจว่าเราจะทำให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาศักยภาพของตัวเองเนี่ยอย่างมีความสุขที่นี่ค่ะ